ค่ะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวปุ้นบูดจ้าพี่น้องจ้าพบกันอีกแล้วนะคะ มือนี้ข้าวปุ้นบูดเฮ็ดงานเป็น มือสุดท้ายนะคะบ่แม่นมืออื่นมือสุดท้ายนะคะมือนี้มือปิดยอดนะคะยอดเดือนนี้บ่ดีปานใดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการเฮ็ดงานของเราให้เบิ่งกันนะคะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปบ้านอ้ายเฮากันเลยจ้า เดี๋ยวเฮาจะ ไปหาอ้ายเฮาอยู่ร้านลาบแสงจันทร์ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เข้ามาบ้านอ้ายเฮา อยู่ซอยต้นทางรัก ผู้ใดอยากกินลาบแซ่บก็มาได้เลยเด้อ
สายเยอะดีกว่าผมอีกของผมนี่ อะไรต่ออะไรไม่รู้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
นี่พี่ชายทำโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน
ครับผม
นี่ ใช้สายสายนะคะ
ต่อสิบสองเข้านี่ ใช้สายนี่เลย
นี่
พี่ก็ต่อเป็นปลั๊กไว้ก็ได้
โซลาร์เซลล์นะ
อินเวอร์เตอร์เปิดได้เลยพี่
ใครสนใจมาเอาโซลาร์เซลล์อยู่นี่ไปใส่งานได้เลยนะจ้า
อ่า
พี่เล็กหน่อยไปใส่วะ
ดำบวกแดงลบโอเคเปิดอินเวอร์เตอร์เลยพี่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับนะลูกพอดีให้ลูกไปซื้อสายไฟแป๊บนึง
นี่
เออ
ขายดีปะ
ฮะ เอาแผง สิบห้าคูณสิบสามสิบสามคูณสิบห้า บล็อก
นี่
บล็อกเอ่อ
ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้ว วันนี้ร้านปิดนะคะร้านลาบแสงจันทร์ปิดพี่น้องจ๋า
ได้ใหญ่สุด สายไฟสีดำสีแดงเบอร์หก
อ้ายกำลังไล่ขายของอยู่นะคะ มาพักเบรกกินข้าวก่อนนะคะ รอลูกค้าห้าโมงเย็นนะคะ
แผง พี วี ซี
ไปซื้อ
อันใหญ่สุด
น่ากินมากินข้าว ข้าวเช้าพี่น้องจ๋าเพิ่งจะได้กินนะคะเพิ่งจะ ได้กินได้กิน
เขาได้ตัวเวียไหมครับ เออ ข้าวเหนียวมีบ่ ข้าวเหนียวมีอุ่น
บักแฟนมันหยุดปะ
ต้องไปซื้อบอก
เอาหมาไปใส่เงินเนี่ย มันไปใส่หนึ่ง ดูอยุจีน่าอยู่ไหน
สีดำอยู่ไหนสีดำ
ร้านปิดพี่น้องจ๋าแล้วเขาจะจำมาห้อง
สาย สายเบอร์หกสีดำเส้นหนึ่งสีแดงเส้นหนึ่งอย่างละอันนี้
เราจะมาบุกร้านส้มตำพี่ชาย
สีดำกับสีแดงอย่างละเส้น
เอ๊ะ ตอนนี้อาหารก็เกลี้ยงนะคะ ไก่ป่า
หลายยี่ห้อไม่อยากกินยังมัมก็มีแม่บุญล้ำก็มีเซฟ
ตืดตืดตืด อยู่ได้นี่ปะ อยู่ต้องเป็นใครปะเสียงคือเป็นแปลกๆนี่ร้านอ้าย
มีทุกอย่าง ไข่
ร้านลาบแสงจันทร์ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
น้ำจิ้ม
มาเด้อจ้ากินข้าว
ไม่ติดก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า charger เขาตัดการทำงานของเขาอยู่แล้ว
นี่วันนี้มาถ่า อยู่ร้านอ้าย มาเบิ่งหมานั่งแบบพี่น้อง หมา น้องนอน น้องนอนนะ อุ้ยอย่าทับนอน
ครับ ไอ้พวกนี้มันเป็น auto พี่
โอ้มันเป็น
มัน auto มันมันตั้งค่ามาตรฐานอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว
คือห่อนเหรอวะ นอนแบบ
อ่าตั้งตามไม่ใช่อินเวอร์เตอร์พี่ตัดเนี่ยอินเวอร์เตอร์
ไอ้ไง ไอ้ ไอ้เกม
อ่า
เกม
ปกติของพี่ต่ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ พี่ลองเอาพี่ลองเอาผ้าคลุมให้มันมืดแล้วมันติดหรือเปล่า
ว้ายเยอะ ใครอยากได้มากอะมาเอามาได้เลยเด้อ มาเอา
สายเดี๋ยวนะ
สิบ
ของผมต่อไว้อยู่ตัวหนึ่ง
สิบห้าใบแดงเอ้ย
ผมก็จำไม่ได้หรอกผมก็ต่อไว้ครั้งเดียวผม
สิบห้าใบแดงปะ สิบห้าใบแดงทำวัคซีนให้พร้อมเรียบร้อย นี่ตัวนี้จองแล้วตัวนี้จะเอากลับอุดร จ้าเอ
ไอ้แบบนี้ตกน้ำอ่ะพี่แต่มันก็ได้ระดับหนึ่งได้ประมาณ
ตัวนี้ตัวเล็ก
อาที
สิบห้าใบแดงจ้า พี่น้องท่านใดสนใจ
ได้พี่ได้ได้
หักไหม แม่มันเป็นพิษบู น้องนอน นี่ตัวนี้สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้น้ำตาล
เป็นน้ำเลย
สวัสดีครับกันสวัสดีครับ
สีแดง สีแดงกับสี
ตัวนี้นอนอย่างเดียวครับไม่ติงคิงเลยครับไม่ค่อยแข็งแรง
เอาไปเลยเด้อหน่อยเด้อ
แบ่งกันเลย
อันนั้นบอกบอกหนึ่งแล้วบอกว่าจองไว้ตัวหนึ่ง
เอาแบ่งกันคนละพูด <laughs> อยู่บ้านก็อยู่บ้านมันก็อันนี้อีกนะ
อันข้างบน
ลูกข้าวปุ้นน่ะเพิ่งคลอดออกมาได้ตัวเดียวแล้วอยู่ในท้องอีก
อันข้างบนคือแรงดันแบตเตอรี่ ปกติมันสิบสองโวลต์ใช่ไหม
เออ ลูกได้หาได้หกเดือนมันท้องอีกแล้ว
อ่าก็คือ
เดี๋ยวจะทำหมันแล้วรอบเนี้ยหนูจะไปทำหมันละ
ก็คือถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะลดลงลดลงประมาณนี้
เออ เออต้องทำหมัน
ไอ้สองร้อยยี่สิบคือแปลงกระแสออกมาแล้ว อ่ามันอยู่ที่ว่า
ขายโซลาร์เซลล์นะคะ
มันอยู่ที่ว่าพี่พี่ต้องดูหน่อยว่าถ้าเหลือสักสิบเอ็ด อ่าพี่ก็ตัดเลย
จีน่า
พี่ก็ปิดเลย อ่าพี่ต้องซื้ออ่าชิโน timer ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะพี่
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อ่ะ น่านม นมยานดีแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยววาดอันนี้ให้ ไหนปากกาไหนดินสอ เอาทำไมไม่ใช่สองบี
ทดสอบ อยู่ในกระเป๋า
เกมไม่มาวาดช่วย
โอ้น้องก็มีเนาะ
งานใครงานมันเหรอ
ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน
คนละงานเหรอ นี่พี่น้อง แฟดหรือเปล่า อ๋อแฟด
ขึ้นมา
นะนะมานี่ล่วงมา
แต่งหลาย
เบ้อ
หลายเดี๋ยวว่า
นมกับฟาดกับอันขูดกับโต๊ะ
พอในโรงพยาบาล มันหนักร่มมันเหมือนกัน
เตียงบอกกัดบอกกัดที่เขาปุ่นเด้
คิวมีขอว่า ไม่ใช่ว่าสี
เดี๋ยวจะมาวาดอันนี้ให้ร้าน ทำขอบ ทำขอบให้หลานหลาน หนึ่งคน
ซื้อสีอ่ะ
ฮะ
ผมก็ไปซื้อสีไม้แล้ว
ก็มาใส่เหรอค่อยทานะ
สบาย
จริงๆอันนี้ต้องทาไหมตรงขอบเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราจะเอามาสีเขียว
ไม่ต้องทาก็ได้หรอก แบบนี้ส่งครูไปมันเป็นศิลปะ ผมไม่ชอบบ้านรก นี่พี่นางจ๋า ทรงอาจารย์ เหมือนเด็กอนุบาลอ่ะ ไปละ นอนโอ้ยนอนแล้วไปละ มาเที่ยวมาเที่ยวมาหาหลาน หลานหลานหลานไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนสงกรานต์นะไม่ได้กดตังค์มาให้เลยไป
ยี่สิบ
อะไร
ยี่สิบ
มีสิบบาทด้วย สิบบาท
บาย
ไปแล้วไปแล้วเกมตามตามมาเฮ้ยไม่ต้องมา ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อไปแล้วไปหาลูกค้ากัน